เป็นแม็กเลนโซ่แท้นะครับ ตัวนี้ลายหยดน้ำนะขอบ 18 ให้ลูกค้าแท้ไปเลย สติกเกอร์ลายโคนครับแบบนี้เลย อันนี้ลูกค้าสั่งตัดเป็นชื่อของรีสอร์ทของตัวเองนะฮะครับจะเป็นคิ้วล้อตัวนี้คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วพร้อมหมุดโครเมียม มีให้เลือกทั้งแบบมีหมุด และไม่มีหมุดนะให้เลือกสีได้ด้วย สีดำด้าน หรือดำเงาลูกค้าท่านใดชอบแบบไหน ไม่เอาหมุดเอาหมุดสีดำด้านดำเงาสั่งได้เช่นกันครับ สวัสดีครับคารมครับมิตซูรุ่งเจริญสุขุมวิทครับพบกับผมก็แน่นอนครับมิตซูบิชิไทรทันแต่งออฟโรดด้านหลังของผมนี้นะครับเป็นมิตซูบิชิไทรทันรุ่น GT Premium นะครับตัวท็อปสุดเลยระบบเกียร์ออโต้ครับผมราคา 128,000 บาทครับเป็นราคาใหม่โมเดล 2023 ครับคันนี้สติกเกอร์เปลี่ยนเป็นชื่อรีสอร์ทนะครับชนน้ำชนของคุณมาริสานั่นเองนะครับคันนี้แต่งออฟโรดยังไงพรีเมียมยังไงกระซิบนิดนึงว่าแม็กเลนโซแท้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาดูว่ามีอะไรกันบ้างครับไปดูกันเลยครับ มาในส่วนของด้านหน้านะครับ Mitsubishi Triton GT Premium เกียร์ออโต้คันนี้นะครับก็แต่งเป็นโลโก้ฝากระโปรงนะครับเป็นตัวหนังสือพิมพ์นูนตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับตัดกับสีรถสีเทาดำนั่นเองนะฮะลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับมีสีแดง สีดำเงา สีดำด้าน แล้วก็มีสีโครเมียมนะครับผมสามารถเลือกให้ตัดกับสีรถ เพื่อให้มีความเด่นชัดและรถดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะครับผมลงมาอีกนะครับเป็นกระจังหน้าดำเงาตัวนี้เป็นดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นคิ้วตัว C นะครับตัวนี้เป็นคิ้วตัว C สีดำเงาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นโครเมียมลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นดำเงา หรือเอาเป็นโครเมียมนะครับผมตัวนี้เซ็ตดำเงามาตั้งแต่กระจังหน้าแล้ว ก็เลยต้องใส่เซ็ตดำเงาไปในคิ้วตัว C นั่นเองนะฮะส่วนชายสเกิร์ตด้านล่างนะครับผมเป็น RBS นะฮะตัวนี้เป็นงานแท้นะครับ RBS หูสีดำปกติมีหูแดง หูดำแล้วก็เลือกได้ว่าเป็นดำเงาหรือดำด้านนะครับผมหรือจะเอาดำเงาแล้วก็มีโทนของบรอนซ์เงินตัดเข้ามาด้วยได้เช่นกันนะครับแล้วก็ยังมีกล้องหน้ารถนะครับอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นกล้องหน้ารถใช้มองเวลาจะขับไปชนกับกำแพงด้านหน้าเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นได้ว่ารถเราชนหรือยังนั่นเองนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดที่อยู่ด้านหน้านะครับผมเป็นเซ็นเซอร์ตัดกำลังเครื่องยนต์เซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหน้าตรงนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านบนตรงนั้นนะครับผมเพื่อใช้ในการเปิดไฟเมื่อเข้ารถเข้าไปในอุโมงค์นะครับตัวนี้จะเป็นไฟออโต้ที่เปิดให้กับลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับผมตัวนี้อยู่ใน Mitsubishi Triton รุ่น GT Premium ครับผมเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันครับ มาในส่วนของด้านข้างนะครับเป็นแม็กเลนโซ่แท้นะครับตัวนี้ลายหยดน้ำนะขอบ 18 ให้ลูกค้าแท้ไปเลย แล้วก็ยาง Monster AT3 นะครับยาง AT นะครับเป็นยางตรงกลางระหว่างยาง Highway Terrain และยาง Mud Terrain นั่นเองอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นแล้วยางตรงกลางๆเนี่ยขับทางเรียบก็ได้ เข้าป่าขึ้นเขาก็ได้เช่นกันครับสะดวกสบายทุกเส้นทางแน่นอนนะครับกระเถิบขึ้นไปนะครับจะเป็นคิ้วล้อตัวนี้คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วพร้อมหมุดโครเมียม มีให้เลือกทั้งแบบมีหมุดและไม่มีหมุดนะครับขนาด 6 นิ้วและให้เลือกสีได้ด้วยสีดำด้านหรือดำเงาคันนี้จัดดำเงาหมุดโครเมียมให้ลูกค้าลูกค้าท่านใดชอบแบบไหนไม่เอาหมุดเอาหมุดสีดำด้านดำเงาสั่งได้เช่นกันครับกระเถิบมาเป็นหูกระจกมองข้างนะครับสีดำเงาจากโรงงานรุ่นเก่าโมเดลก่อ2022เนี่ยเป็นโครเมียมอยู่ตัวนี้จัดดำเงาให้ลูกค้ามาจากโรงงานเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีนี่ครับคิ้วกันศาสตร์พร้อมพิมพ์คำว่า All New Triton ตรงนี้นะครับสวยงามหรูหราเช่นกันนะครับแล้วก็ยังมีราวหลังคาด้านบนให้รถดูสูงขึ้นให้มีความเป็นออฟโรดมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะฮะจะเป็นเบ้ารองมือเปิดสีดำเงาดำเงาทั้งคันเลย ตัวนี้ก็ใส่ดำเงาเข้าไป แล้วก็มีตัวหนังสือไทรทันพิมพ์นูนขึ้นมา เวลาเช็ดเวลาทำความสะอาดเนี่ยตัวหนังสือสีแดงจะไม่หลุดออกไปเลยครับก็ยังอยู่เช่นเดิมนะครับแล้วก็ยังมีด้ามดึงที่เป็นสีดำเงามาจากโรงงานเข้ากันกับเซ็ต เบ้ารองมือเปิดที่เป็นดำเงาเช่นกันครับแล้วก็สติกเกอร์ลายโคนครับแบบนี้เลย อันนี้ลูกค้าสั่งตัดเป็นชื่อของรีสอร์ทของตัวเองนะฮะลูกค้าท่านใดไม่ชอบแบบนี้ ใส่เป็นคำว่าไทรทันเฉยๆก็ได้ครับหรือท่านใดไม่ชอบสติกเกอร์ไม่เอาสติกเกอร์ก็ได้ครับคันต่อไปไม่ติดสติกเกอร์ก็สวยเช่นกันครับเดี๋ยวผมทำรีวิวให้ดู แล้วก็เถิบมาอีกนะครับเป็นฝาครอบถังน้ำมันตรงนี้เป็นดำเงาคันนี้เซ็ตดำเงาทั้งคันเลยนะครับแล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์ที่เป็นตัวเตือนจุดอับสายตาอยู่ตรงนี้ในรุ่น GT Premium มีเซ็นเซอร์เตือนจุดอับสายตาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมพาดูด้านหลังครับผม และด้านหลังของ Mitsubishi Triton รุ่น GT Premium คันนี้นะครับแน่นอนครับผมต้องใส่ให้เป็นตัวครอบไฟท้ายแบบดำเงา ตัวนี้เข้าเซตกับตัวครอบไฟหน้าด้วยนะฮะกันชนท้ายนะฮะเป็นสีดำเงา และยังมีเซ็นเซอร์ตัว GT Premium จะมีเซ็นเซอร์นะครับ4จุดอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นเซ็นเซอร์ถอยเตือนจุดอับสายตาเวลาถอยออกจากซองอะไรแบบนี้เขาก็จะเตือนให้นะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยอีกที มีกล้องมองหลังนะครับอยู่ตรงนี้และตรงนี้ก็เป็นดำเงาด้วยเช่นกัน ตัวเปิดฝากระบะท้ายเป็นดำเงา แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วย มีกล้องมองหลัง มีกล้องรอบคัน และก็ยังมีโช้คผ่อนแรงฝากระโปรงหลังให้ด้วยนะครับคันนี้ต้องขออนุญาตจริงๆเพราะว่าไม่ได้ติดเพราะว่ารีบเอามารีวิวนะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับไปติดให้ มี wireless charger มีโช้คผ่อนแรงฝากระโปรงหน้า โช้คผ่อนแรงฝากระบะท้ายให้ด้วยนะครับลูกค้าแต่ไม่ได้ติดมาก็เลยไม่ได้เปิดให้ดูได้ไงครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นท้ายคลิปครับ และสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Mitsubishi Triton นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น GLS GT GT Premium นะครับแต่งออฟโรดงานพรีเมียมแบบนี้นะครับติดต่อซื้อที่ผมได้นะครับเซลล์คารมครับโทรหาผมนะครับ 093-414-5514 ผมคารมนะครับยินดีบริการทุกท่านทั่วประเทศครับส่งมอบรถทั่วประเทศแน่นอนครับผมลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรพร้อมให้คำปรึกษาอยู่แล้วครับหรือลูกค้าสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทย Mitsubishi เซลล์คารมใน Facebook Mitsubishi เซลล์คารมใน YouTube ก็จะเจอผมรีวิวรถยนต์ Mitsubishi Triton Off Road คันอื่นๆ ด้วยเช่นกันนะครับผมเพื่อลูกค้าจะได้คุ้นเคย และก็รู้จักผมมากขึ้นนั่นเองนะครับหรือลูกค้าดูผ่าน YouTube นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์ผมอยู่ใต้ YouTube นี้นะครับลูกค้าสามารถกดลิงก์ไลน์เพื่อขอเงื่อนไขกับผมได้เช่นกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบรถแต่งออฟโรดฝากไว้เลยครับนึกถึงรถยนต์นึกถึงเซลล์คารมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ